ค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันเรื่องสเต็มเซลล์กันนะคะ ขออนุญาตค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์คะสเต็มเซลล์คืออะไรคะ
สเต็มเซลล์มันก็คือเซลล์ที่มันอ่อนเยาว์ อ่อนมากๆ คุณสมบัติของสเต็มเซลล์ตัวอ่อนเนี่ยมันก็มีว่าหนึ่งมันแบ่งตัวมันเองได้ไปเรื่อยๆถามว่าทำไมถึงแบ่งตัวได้ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัวทีโลเมียร์ทีโลเมียร์ก็คือหางเปีย โครโมโซมพ่อให้มาเส้นหนึ่งแม่ให้มาเส้นมาพันหางเปีย พวกเรารู้อยู่แล้วทีโลเมียร์ก็คือเศษหางเปียที่มันพันไม่ได้ ถ้าใครเหลือหางเปียยาวเขาเรียก telomere length ยาวก็อายุยืน ใครเหลือสั้นก็อายุน้อย แต่สเต็มเซลล์เนี่ยเป็นไง มันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งมันมี สารอยู่ตัวหนึ่งเป็นพิเศษเขาเรียกทีโลมีเรส มันก็คือทำให้หางเปียมันเนี่ยยาวเป็นปกติทุกครั้ง หางเปียไม่เคยสั้นลงเลย เพราะมันก็จะอยู่ไปได้ตลอด อันนี้ก็คือสเต็มเซลล์หมอสังเกตนะว่าคนเริ่มสนใจตัวนี้เหตุผลเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันใช้ไปอุดช่องโหว่ของการแพทย์แผนปัจจุบันพอดี การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับพวก acute เช่นพวกโรคปัจจุบันทันด่วนนะฮะโรคที่เรารู้สาเหตุ นึกออกไหมอุบัติเหตุอะไรเงี้ยกระดูกหักเนี่ยโอเค การแพทย์ปัจจุบันจะเก่ง แต่ว่าจุดอ่อนของการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือโรคของความเสื่อม
อืม
ถ้าอะไรที่มันเสื่อมเช่นพ่อแม่เราเงี้ยปวดเข่ากระดูกเสื่อมกล้ามเนื้อเสื่อมกล้ามเนื้อฝ่อ ถูกไหมโลหิตจางเนื่องจากไขกระดูกฝ่อตาฝ้าฟาง ผมหงอกอะไรจิปาถะเลยพวกเนี้ยก็คือพวกเกี่ยวความเสื่อมเนี่ยการแพทย์ปัจจุบันก็อาจจะยังสู้เรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยไม่ได้ มันก็เลยเป็นที่มาว่าคนไข้ชอบมาถามว่าเอ้ยช่วงนี้เป็นไงบ้างสเต็มเซลล์ไปถึงไหนแล้วอะไรแล้วยังไงครับประโยชน์ของมันเวลาไปอยู่ตรงไหนมันก็ซ่อมอวัยวะนั้นเช่นมันไปอยู่ที่หัวใจมันก็ซ่อมหัวใจ มันไปอยู่สมองก็ซ่อมสมองไปอยู่กระดูกก็ซ่อมกระดูกไปอยู่กล้ามเนื้อซ่อมกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์เนี่ยโดยทฤษฎี มันสามารถรักษาโรคเนี่ยได้เกือบจะทุกโรคในร่างกายของคุณ หรือซ่อมอวัยวะของคุณเนี่ยได้เกือบทุกอวัยวะของคุณเลย โดยทฤษฎี และปัจจุบันนี้ภาคปฏิบัติเราทำกันมาก็เยอะขึ้นเรื่อยๆละเป็นไงเช่นกระดูกเสื่อม เราก็เอามารักษากระดูกนะบางคนก็ใช้สเต็มเซลล์ฉีดเข่าโดยตรง เพื่อให้กระดูกอ่อนมันงอกขึ้นมา
มันก็เลยเป็นที่มาว่าสเต็มเซลล์ตอนนี้ในปัจจุบันเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่คนก็เลยมาถามกันเยอะนะครับพอดีหมอเองก็จบทางด้านสเต็มเซลล์บำบัดพอดี เรื่องเกี่ยวกับนะฮะเซลล์บำบัดก็คือพวกรักษาโดยใช้สเต็มเซลล์ด้วย
ค่ะ
รักษาใช้เซลล์ของเราด้วยเซลล์ของเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมอจบจากสวีเดนก็จบมาประมาณสัก30 กว่าปี 40 ปีละ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำพวกนี้มาตลอด แล้วถ้ามันสามารถทำให้คนเราอ่อนเยาว์ขึ้น มันก็ดีตรงที่ว่าทำให้เรายังแข็งแรงเราทำงานได้ เพราะปัจจุบันนี้เป็นไงประชากรมันก็น้อยลงเรื่อยๆเราก็อยากให้คนแก่ถูกไหมมันมีแก่แบบคุณภาพแล้วก็ได้ทำงานได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้มาให้ความรู้เรื่องสเต็มเซลล์กันหลากหลายมากเลยค่ะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับครับมีอะไรก็คุยกันอีก
ขอบคุณค่ะ
ครับ